ขนมตัวนี้นะคะเขาจะเรียกเผือกทองคำหรือบางภัตตาคารเขาจะเรียกว่าเกล็ดมังกร วิธีการทำง่ายๆ จริงๆขนมของจีนนะไม่ยากนะ ก็เริ่มต้นแล้วก็เอาเผือกไปนึ่งแล้วก็ไปกวนนะคะ กบก็มีเผือกเหลืออยู่จากการทำขนมอันอื่น ก็เอาไปกวนกวนกับกะทิและก็น้ำตาลนะ จริงๆขั้นตอนจะให้ง่ายๆก็คือเอาเผือกนึ่งเนี่ยไปปั่นรวมกับกะทิกับน้ำตาลก่อนเลย ปั่นเลยให้ละเอียด แล้วเราเอามากวน พอกวนเสร็จมันจะได้เนื้อที่เนียนกริบนะ พอกวนเสร็จ ตัวนี้เป็นเจนะคะ เราก็ข้างในเราก็จะใส่ไส้แปะก๊วยนะ เอาแปะก๊วยข้างในแล้วก็หุ้มน้องนะ เสร็จแล้วก็เอาไปกลิ้งบน เอ่อ เมล็ดแตงโมนะคะ พอกลิ้งเสร็จเราก็ไปทอดไฟอ่อน ท่านก็เสร็จแล้วง่ายมากๆนะ ในส่วนเป็นขนมมงคล อันนี้นะ จะเป็นขนมมงคลที่เขานิยมทานกันเป็นขนมที่ทานกับน้ำชานะ อ่า ทีนี้เราก็จะชิมนะคะ ส่วนข้าวจะมีความกรุบกรอบของเมล็ดแตงโมที่ทอด เปลือกข้างนอกเนี่ยจะหอม หอมเผือกทอดมากๆนะ ข้างในมีแปะก๊วยลองชิมอีกคำอืมพอกัดเข้าไปถึงข้างในอะ แล้วความ ความหนึบของแปะก๊วยนะคะ เป็นของว่างเจที่ทำไม่ยาก แต่ใช้เวลานิดนึง อืม อร่อย